สวัสดีค่ะ วันนี้ หนูจะมารีวิวกล้องถ่ายรูป
โว้
ปริ้นได้เลยค่ะ
ปริ้นได้ด้วย ไหนดูกล้องสิคะ โชว์ซิว่ามีอะไรบ้าง กล้องหน้าตาเป็นไง ว้าว
มีสติกเกอร์ไว้แปะชื่อด้วยนะคะ
ว้าว ทางร้านแถมสติกเกอร์มาด้วยใช่ไหมคะ
แล้วอันนี้เอาไว้แปะสติกเกอร์รูปน่ารักด้วย เป็นรูปการ์ตูน
หรอ ในกล้องตัวนี้นะ กล้องตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้างคะ มา
สามารถ
ปริ้นรูปเหรอ
ปริ้น รูป
โห
ที่ใครยิ้มหรือ โกรธ
เหรอ โห น่าลองนะเนี่ย นี่แล้วแม่ก็ซื้อ เอ่อ ม้วนฟิล์มนะมาประมาณไว้ไว้ปริ้นอะ
อ้าว เดี๋ยว
ราคาเซตนี้ประมาณร้อยห้าสิบบาท เราซื้อมาจากร้าน
อันนี้เอาอันนี้เอาไว้เปิดแผ่น เอาไว้ มา ดูแผ่นอันนี้ว่าทดลองอัดยังไง
โอเค เราซื้อมาจากร้านอะไรนะคะ ยูนิคอะไรนะคะ Unique Kid Thailand ค่ะ
ไทยแล นด์
สามารถตามไปซื้อกันได้เลยนะ ไหนดูซิเปิดเกิดกล้องสิคะ
เปิดก็ไม่เป็นไม่ได้
อ่ะ อ่า ไหนลองเปิดซิหน้าตากล่องเป็นอย่างนี้นะ
นะ
หลังจากที่เราเปิดกล้องออกมาเราจะเจออะไรบ้างคะ
กล้องถ่ายรูปสีชมพู
กล้องถ่ายรูป เอ้ย ทางร้านก็แถม เอส ดี card มาให้ด้วยนะคะ
อันนี้เอาไว้ คนดู
ไหนมีกล้อง
แล้วข้างบนนี้เอาไว้ปริ้น
แล้วก็มีสติกเกอร์น่ารักแบบนี้มาด้วย มีคู่มือ
มีคู่มือด้วยนะคะ กล้องถ่าย
ไหน
ก็น่ารัก
ดูดูหน้าตากล้องถ่ายรูปได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะเปิดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ
ว้าว
เปิดคนถ่ายดู
เปิดได้ไหมคะ
ไม่รู้เปิดตรงไหนอ๋อตรงนี้
ไหนดูสิ เปิด
หนึ่งสอง
ว้าว
สาม
<laughs> ไหนโชว์สิคะ
ถ่ายรูปหน่อยนะ
กล้องนะคะ เป็นกล้องที่สามารถเซลฟี่ได้ด้วยนะ ใช้ทั้งได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ มีน้ำหนักทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบ กรัม ชาร์จทิ้งไว้สิบ ชาร์จทิ้งไว้ สอง ชั่วโมงเนี่ย ก็พร้อมใช้งานเลย ถ่ายวิดีโอได้นานถึง ร้อย นาทีเลยนะ หน้าจอกว้างนี่สอง
ร้อย
นิ้วแบบนี้ ส่วนเลนส์เนี่ยสามารถซูมได้นะถึง เจ็ดสิบมิลลิเมตร เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ตรงนี้เป็นปุ่มเปิด แล้วก็มีแฟลชในตัวด้วยนะคะ รองรับการใช้เมนู
มีสติ๊กเกอร์อีกแล้ว
ภาษาอังกฤษ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นได้หลายภาษาเลย แบตเตอรี่นะ สามารถถ่ายได้ถึง สามร้อย รูป มีโหมดแต่งภาพ สามสิบแปด แบบด้วยกัน กระดาษม้วนเนี่ยใช้ได้มากกว่า หกสิบ รูปนะ นี่มีทั้งสีแดงและสีชมพูเลย ทางร้านแถมสายคล้องมาให้ แล้วก็มีกระดาษปริ้นมาให้อีกสามม้วน นี่เด็กๆจะได้สามารถตกแต่งภาพกันได้สนุกสนานกันเลยทีเดียว โปรโมชั่นพิเศษของร้านตอนนี้นะคะ จากราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศไปเลย นี่เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเขานะ ถ้าอันนี้เป็นปุ่มเปิดปิด และอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม เอ่อ ตั้งค่า เราก็เข้าไปตั้งค่าได้นี่ เราแม่ก็ตั้งค่าไว้ Print High Resolution Full เอช ดี
ขอฉันถ่ายรูปเธอสองคนหน่อยได้ไหมจ๊ะ
Quality Image Quality ยี่สิบหก ล้าน Delay Photo ก็ไม่ต้อง Tree ไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งเวลาเนาะ แล้วก็มี Date
ดีเลย
มีให้มี Date จะมี Date ใส่ไปนะ แล้วก็
ไม่
มีตั้ง ตั้งวันที่ตรงนี้ นี่ แล้วก็เลือกวันที่ เนี่ย เลือกกดขึ้นกดลงตรงนี้ เลือกเสร็จแล้วก็กดโอเคได้ อ่า ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็มาดู อันนี้เป็น Auto Power On Off ภาษาเลือกตรงนี้ นี่ มีทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ แต่เลือกภาษาอังกฤษดีกว่านะคะ Format อ๋อ อันนี้เป็น Format Card Cancel ไปก่อน คร่าวๆก็จะมีเท่านี้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นถ่ายรูปเสร็จก็จะปริ้นปุ๊บ อันนี้จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังให้กดปุ่มนี้ อ่า อันนี้เป็นกดปุ่มวิดีโอ อันนี้กดปุ่มถ่ายรูป อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ แถมอะไรมาบ้างคะ
สติ๊กเกอ
สติกเกอร์มาสามอันเลยใช่ไหม
ร์ ใช่ อันนี้เอาไว้แปะชื่อ อันนี้ไว้ตกแต่ง อันนี้ไว้ตกแต่งสองลูก
อ่าฮะ แล้วอันนี้อะไรคะ อันนี้เป็นสายคล้องกล้อง
อันนี้ สองกล้อง
ใช่ แล้วอันนี้เป็น
อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต อันนี้เป็นเวลาปริ้นรูปออกมาแล้ว
อ่า
ก็ระบายสี
อ๋อ โอเค บายสีตามใจชอบเลยเนาะ
ใช่ ตามสีเลย
อ่า อันนี้ก็เป็นกระดาษม้วนมาแถมมาให้สามอันนะคะ
ทำไมล่ะคะ
อ่า เอาไว้ให้น้องมีตกแต่งไง อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มลองถ่ายกันไหม ที่สำหรับใส่ ที เอฟ ก็คือ เอส ดี card กับ ยู เอส บี เวลาชาร์จแบตนะคะ แล้วก็มีที่รีเซ็ตอยู่ตรงนี้เลย แถมปิดไม่ให้เด็กๆมาแกะแงะตรงนี้อีกด้วย อืม อย่างแรกเดี๋ยวเราจะใส่ เอส ดี card ลงไปเนาะ เอส ดี card ไปแล้วนะคะ เราอยากจะให้มันปริ้นรูปได้เรากดตรงนี้ก่อนทีหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็อ่านางแบบแอคท่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม ตึ๊บ อ่า เครื่องมันก็จะปริ้นออกมาอย่างนี้เลยค่ะทุกคน
เราไม่กดดูหน่อย
แต่มันภาพมันจะเป็นขาวดำ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยวะ
นี่
ว้าว
<laughs>
นี่สวยจัง
อ่า เราก็สามารถฉีกนะ ค่อยๆฉีกนะ แล้วเราก็จะค่อยๆฉีกออกมาค่ะ นี่ก็จะได้ภาพแบบนี้
ขอหน่อย
นี่
มาขอหน่อย
น่ารักไหมคะ
ขอหน่อย
อ่าเดี๋ยวให้เด็กเล่นนะคะ
ขอหน่อยลูกน้องมี่ ว้า
<laughs>
วสวยมากเลย
สวยมากไหมคะ เอาอยากตกแต่งเหรอคะ อ่ะ
สีม่วงกันไปตรงไหนดีนะ อ้าวฝาหล่นอ่ะ
ไม่เป็นไร
อ่ะ
เด็กๆก็สามารถระบายสีกันอย่างนี้ได้เลยนะ สนุกสนานกันไปอ่า เดี๋ยวแม่จะลองถ่ายวิดีโอนะคะ กดปึ๊บ ปึ๊บ กด อ่า จะระบายสีเหรอคะ โอ้โห ไหนดูสิคะ สวยไหมคะ ผลงานของคุณ สีม่วงเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะ เป็นแบบ Full เอช ดี อย่างนี้เลย วิดีโอที่ได้นะคะ
โอ้ยนั่นนี่เองตาดีนะ
อ่า เห็นไหมคะ ดี
สีเลย
เสียงดังอยู่พอสมควรนะคะ อ่า กับกล้อง ปุ่มนี้กับกล้องหน้า อันนี้ปุ่มนี้กับกล้องหลัง แล้วถ้าอยากกลับกล้องหน้ากดงี้ ปึ๊บ แล้วก็กดแชะ อ่า ปริ้นออกมาอีกแล้วค่ะ ก็ตก
ไอ
ตกแต่งนะคะ นี่เราสามารถตกแต่งเป็นน้องชื่อไอมี่ก็ เอ ไอ เอ็ม ไอ ให้น้องได้ตกแต่งกันไป สนุกสนานกันไปเลยทีเดียว อ่ะ ไอ แปะไอสิ อ่า M
เอาขาดพอดีเลย
นี่ค่ะ อ่า
นี่แปะไปเลย
M อ่า
ไอ ไอ
I
ไม่ใช่เสร็จแล้ว
อ่า
เอาไอเบี้ยวไปนิดนึง
นี่รูปเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะทุกคน นี่
แปะชื่อเราไม่แปะชื่อแล้ว A I M I
ไหนโชว์กล้องสิคะ
นี่ค่ะ
อ่าเหรอชื่อน้องมี่ด้วยนะ
งั้นเดี๋ยวฉันแชะ อ้าวกระดาษจะออกแล้ว
เหรอไม่เป็นไร
ไม่จะ
ไม่ต้องเปิดเครื่องก่อนนะคะอ่ะน้องมี่อยากไปถ่ายอะไรไหมคะ
อยากค่ะ
อ่ะเปิดเครื่องค่ะ
งั้น ไปกัน
ไปกัน ตามจินตนาการของเขาเลยนะคะ เป็นสตรอเบอรี่แล้วเป็นอะไรอีกคะ
รถเล็กๆคันเล็กๆ
อ่ารถคันเล็กๆได้ค่ะ เขาก็จะสนุกสนานไปนะคะ
แล้วก็ mini heart
mini heart ด้วยเหรอหืมเพียบเลยนะเนี่ย
นี่ค่ะ เดี๋ยวฉันจะทำชื่อ M A H ด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันของไอมี่ไม่ใช่เหรอ นี่มีแบร์ด้วย
แปะไว้ตรงนี้
เออน่ารักไหม
น่ารักไหม ไม่ใช่อันนี้
อ่ะ
นี่ด้วย
ไหนดูซิแปะ แปะชื่อไอมี่เป็นไงคะ
นี่
อ่าฮะสวยมาก ไหนคุณอยากจะถ่ายอะไรคะ
อยากถ่ายตรงนู้น
อ่ะไปค่ะ ถ่ายน้องเหรอ รอรอปริ้นออกมาก่อน
ว้า
ว้า
วปริ้นออกมาด้วย
ว สุดยางร้อยมันสุดก่อน <laughs> อ่า ฉีกฉีกก็ให้น้อง อ่ะ เป็นของขวัญให้น้อง อ่า พี่มี่ให้ของขวัญจัดมินนะ <laughs>
บายบาย
บ๊ายบาย ไหนดูซิสวยไหม โอ้ เหมือนคนนอนเลยนะเนี่ย ค่ะอืมมันปริ้นออกมาไหมคะ
ปริ้นมาค่ะ
ไหนดูสิคะ โอ้ ดูซิว่าจะมาจะสวยไหม โอ้โห อ่า ของขวัญให้จุมานะคะ เหมือนไหมคะ ไหนดูสิคะ
เหมือนมากค่ะ
<laughs>
บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
วันนี้น้องมีจะไปถ่ายรูปใช่ไหมคะ ไปค่ะ